บอนไซข่อยร้อยล้านนะครับต้องบอกว่าต้นนี้ก็คือบอนไซข่อยที่อินโดนีเซียนะครับผมไปอินโดนีเซียที่งาน บี ซี ไอ นะครับต้นนี้คือเด็กน้อยยืนเกาหัวเลยนะครับเพราะว่าต้นใหญ่มากนะครับเป็นบอนไซบ้านเรานี้ต้นข่อยเยอะมากนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นบอนไซจบๆสวยๆเท่าไหร่นะครับบ้านเราต้องบอกว่าต้นข่อยมีทุกหมู่บ้านนะครับเราน่าจะขุดมาทำบอนไซสวยๆแบบนี้บ้างนะครับลองเอามาทำดูนะครับบอนไซข่อยร้อยล้านรูเปีย นี่ครับมาดูเทียนทะเลต้นนี้นะครับโอ้โหใหญ่มากนึกว่า มังกร โอ้ทรงใหญ่มากครับดูครับสวยมาก ดูกิ่งเขาบิดมากนะครับบิดสวยงามเลย โอ้เขาทำกันขนาดนี้นะครับ ที่อินโดนะครับดูการทำกิ่งทำช่อนะครับ โอ้สวยงามนะครับต้นนี้ อลังการจริงๆขนาดถอยออกมาไกลแล้วยัง เต็มนะครับยังเต็ม ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ ที่อินโดนีเซีย โอ้มาดูเทียนทะเลต้นนี้นะครับ สวยงามจริงๆ โอ้ทรงบิดผิว โอ้ดูลำต้นเขาครับ ลำต้นเขา แล้วก็มาทำกิ่งนะครับทำกิ่งข้างใน โอ้โห สุดๆการทำกิ่งเขา สวยงามนะครับใบจิ๋วมากใบเล็กมากนะครับ ของเขาเล็กเกือบทุกต้นเลยนะครับสวยงามจริง บอนไซเทียนทะเลที่อินโดนีเซีย นี่ครับมาดูบอนไซเพมหน้าต้นนี้นะครับโอ้ สวยงามสบายตานะครับ นี่ครับดู นี่ ลำต้น การทำกิ่งทำช่อนะครับ นี่คืออินโดนีเซียนะครับนี่คืออินโดนีเซียเขาทำสวยมากนะครับสวยมาก บอนไซเพมหน้าไต้หวัน นี่ครับมาดูบอนไซเทียนทะเลต้นนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่า เขาทำแบบคล้ายๆกันหมดเลยนะครับคือ ทำกิ่งไปทางไหนก็วิ่งไปทางเดียวกันนะครับ นำสายตาไปทางเดียวกันหมดเลยดูครับการทำกิ่งอันนี้เป็นไม้ซากด้วยนะครับ ไม้ซากสวยงามโอ้ เทียนทะเลนะครับเทียนทะเล ที่อินโดนีเซียนะครับที่ ต้นนี้ก็มาจากเมืองสลาบายานะครับ สวยงาม นี่ครับมาดูเทียนทะเลต้นนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่า ต้นใหญ่อลังการจริงๆครับดู โอ้ ดูซากครับ ไม่ได้แอบซากไม่ใช่ทานุกินะครับต้นนี้ ต้นจริงเลยดูกิ่งดูก้านเขาครับดูซากสวยงามจริง นี่ครับ ที่อินโดนีเซียนะครับเอามาฝากนะครับ นี่ครับที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่งูนะครับ คือเพมหน้านะครับ ที่เราเห็นนะครับในอ่า YouTube นะครับนี่ครับ นี่คือสวนของเขานะครับ ที่เอามาจำหน่ายที่งาน บี ซี ไอ นี่นะครับ คือมีแต่บิดโหดๆทั้งนั้นนะครับ นี่โอ้โห นี่ครับ นี่คือเพมหน้าของเขานะครับ เพมหน้าบิดอย่างนี้เลย เพียบนะครับ โอ้โห อลังการจริงๆ นี่ครับ มาดูบอนไซต้นนี้นะครับ โอ้สาธิตนะครับ สวยมากต้นนี้บอนไซมะขามนะครับ ไม้สาธิตนะครับ ไม้สาธิต บิดไส้แตกเลยนะครับ ดูการบิด โอ้โห นี่เป็นสาธิตนะครับ ที่อินโดนีเซีย บอนไซมะขาม สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับ กับท่านนายกสมาคมบอนไซไทยนะครับ วันนี้เรามาดูมะขามนะครับ จะเอาไปสาธิตนะครับ ที่งาน บี ซี ไอ นะครับ ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ต้นนี้เราก็เลยถามราคาเล่นๆนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ พอถามราคานะครับเขาขายอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านรูเปียนะครับ ก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ แต่ว่าสรุปเราได้ต้นนี้นะครับในการสาธิต เพราะว่าท่านนายกสมาคมบอนไซอินโดนีเซียนะครับ อยากให้ท่านนายกสมาคมบอนไซไทยนะครับ สาธิตทำมะขามต้นนี้นะครับ เพราะว่าชื่นชอบในฝีมือนะครับ ก็สรุปจบออกมาสวยงามนะครับ ต้นนี้ทำเสร็จแล้วก็สวยงามทีเดียวครับ นี่ครับมาดูสนทะเลต้นนี้นะครับ โอ้โห ใหญ่มาก โอ้สนทะเลอินโดนี่มันเยอะมากจริงๆนะครับ ขนาดข้างทางก็ยังมีแบบขายเป็นไม้ช่อนะครับ ไม่เอามาทำบอนไซครับตอนใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีหลากหลายมากดูครับ ดูใส่ใส่นี่มีแต่ไซส์คนโอบทั้งนั้นเลยนู่นนะครับ สนทะเล อันนี้ไม้ขายนะครับ ตั้งขายหน้างานบูธแคมบูธมันนะครับ เพียบเลยนะครับ เยอะมากนี่ครับ มีสองฝั่งนะครับ สองฝั่ง โอ้สวยงาม มาดูบอนไซโมกต้นนี้ครับ โอ้โห รายละเอียด ยิบเลยนะครับ ดูเขาทำรากนะครับ ดูทำราก เขาทำสวยมากนะครับ ทำสวยจริงๆ แล้วรอยทดก็ไม่เห็นเลยนะครับ รอยทดไม่มีเลย กิ่งก้านสวยงามนะครับ โมกอินโดก็มีเหมือนกันนะครับ เยอะมากเหมือนกัน นี่ครับ สวยจริงๆต้นนี้ที่อินโดนีเซีย โอ้โห มาดูครับ ตัวนี้นะครับเป็นบอนไซใส่เกาหลีเรา คล้ายๆไทรเกาหลีนะโอ้สร้างได้อลังการมาก ดูครับ โครงสร้าง ภาพบอนไซพวกนี้เคยเห็นแต่ในอินเทอร์เน็ตครับ <laughs> ต้นจริงสวยมาก รากสวยมาก ที่อินโดนีเซียนะครับ โอ้เทียนทะเลต้นนี้อลังการจริงๆนะครับ เป็นแมวตกกระถางนะครับ เทียนทะเลตกกระถางที่สวยงามมาก ดูครับโอ้โหกิ่งก้านเขาแล้วก็ไล่ตกมานี่ สุดๆนะครับต้นนี้ เทียนทะเลที่อินโดนีเซีย
จะพาไปชมนะครับสวนขายบอนไซนะครับที่อินโดนีเซียนะครับต้องบอกว่าโอ้โห ของไม้ขายเขานี่มีแต่ต้นแบบสวยๆเลยนะครับ คือเป็นไม้จบๆสวยๆแล้วขนมาขายนี่น่าจะหลายร้อยต้นนะครับ เต็มไปหมดนะครับ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆบิ๊กๆนะครับ อันนี้อยู่ที่เมืองตังกะลังนะครับ อินโดนีเซีย อย่างเฉพาะต้นนี้ก็สวยงามนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับ สวยจริงๆ แต่ละต้นที่เอามาขาย
นี่ครับมาดูต้นนี้นะครับ ได้รองชนะเลิศอันดับสามนะครับ สวยมาก เทียนทะเลนะครับ ส่วนมากเป็นเทียนทะเลนะครับ ที่ติดรางวัล โอ้โห นี่ครับ รองชนะเลิศอันดับสาม ผมใบเล็กมากนะครับ ดูครับ เก่าแก่ สวยงามนะครับ โอ้ บอนไซเทียนทะเลที่อินโดนีเซีย
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมไปที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ
อลังการงานสร้างมากโอ้โหต้นใหญ่มาก
ก็เลยเอาต้นนี้มาฝากนะครับเป็นไม้ที่เขาตั้งขายนะครับ
ดูก้ามเป็นมัดๆเลยนะครับ
ที่อินโดนีเซียนะครับที่งานบี
เขาสร้างกันขนาดนี้
ซีไอ ที่เมืองตังกะลังดูครับ
โอ้โหสุดยอดมาก
อันนี้เป็นไม้ขายนะครับไม่ใช่ไม้ประกวด
นี่ครับ
ส่วนไม้ประกวดก็จะอลังการกว่านี้นะครับ
สนทะเล
เป็นไม้ที่จบแล้ว อันนี้
โคตรใหญ่นะครับใหญ่มาก
โอ้โหต้องแค่ไม้ประกวดก็ต้องบอกว่าสวยงามนะครับนี่เอามาให้ชมนะครับ
ที่อินโดนีเซียนะครับ
อยู่ที่
สุดๆนะครับต้นนี้
อินโดนีเซีย
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาเดินตลาดขายบอนไซนะครับ ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ มาดูต้นนี้นะครับโอ้โหแค่มองเห็นก็คือเห็นลวดเต็มต้นเลยนะครับ ดูครับการเข้าลวดของเขาเข้ายันกิ่งย่อยเหมือนกันนะครับโอ้โหบอนไซที่เขาตั้งขายนี้ยังกับบอนไซประกวดเลยนะครับ ไม่รู้ใช้ลวดไปกี่โลนะครับต้นนี้อยู่ที่อินโดนีเซียนะครับ เอามาให้ชม
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูบอนไซเทนเนอร์หนูไปอินโดมา เขาทำทรงสวยมาก ทำช่อได้สุดยอด อลังการงานสร้าง ในประเทศไทยเราก็มีสวยๆเยอะมาก หนูไปดูมาแล้ว หนูชอบไปกับพ่อ ไปกินขนมไอติม บ๊ายบาย